เค
สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเนียนจะมาสอนวิธีการปอกมะพร้าว คือเขาขายตรงมะพร้าวเลย
เราจะกินตรงไหนมันครับ
มีเจ้าไหน
สับเข้าไปแล้วนะครับ เกือบได้แล้ว โอ้ เก่ง โอ้
และ
เดี๋ยวเราเอาไปปอกดูเนื้อมันครับตรงนู้นกันนะครับ
นี้เลยปอกทีเดียวเลยจัด กินเนื้อในมันกินจาวมัน จาวข้างในมันอร่อยมาก นี่
ตัดหัวก่อนออกไหมยาย เนี่ยมันต้องสังเกตนะครับ อันไหนลูกแก่ๆก็เอามาผ่าได้แบบนี้เลยนะครับ
ไม่สังเกตตา
ตาจะมีตรงนี้งอกนะครับ
เห็นไหม เราต้องผ่าตรงนี้ดูวิธี
อุ้ย
กินน้ำกินน้ำ กินกินกิน
นี่ครับ
เล็กมาเล็กมันยายถ่าย เล็กกินเล็กกินเล็กกินเนี่ย
เนื้อไหมครับ
สดชื่น จาวข้างในมันอร่อย หวานสดชื่น ทั้งเนื้อในนี่อร่อยมาก หวาน หวานเนี่ยข้างในเนี่ยอร่อย ในเนี่ยอันเนี้ย ข้างในเนี่ยอร่อย
หนูดึงเองหนูดึงเอง
อ่ะหนูดึงเอง
เดี๋ยวเละ เดี๋ยวถือก่อนแล้วมีดก่อน
หนูเก็บ ไม่ต้องยายทำให้ทำอย่างนี้เลย มือคนเงี้ยเนี่ย อุ้ยกินได้เลยชิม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 โชว์ชิมโชว์
น่ะ
อ่ะอร่อยไหม
หวานหวานอะ
โอเค
หวานหวานมัน
จ้ะ
ลองชิมดู
อย่าลืมดู
อย่าลืมดูช่อง ยายเนียนพากินนะครับ
วันนี้อเล็กกินอะไรอเล็กกินอะไร
มะพร้าว
จาวมะพร้าว
จากมะพร้าวครับ